羡慕 กับ 嫉妒 สองคำนี้หมายถึงอิจฉา แต่เอ๊ะ อิจฉาสองคำนี้มันต่างกันอย่างไรอะมา อยากรู้ใช่ไหม เหล่าซือจะอธิบายความแตกต่างของการอิจฉาสองคำนี้ให้ฟัง แต่บอกไว้ก่อนนะสองคำนี้เป็นการอิจฉาที่มีความแตกต่างกันมากจริงๆ เรามาเริ่มกันที่คำว่า 羡慕 羡慕 คำนี้หมายถึงการอิจฉาแต่เป็นการอิจฉาที่เห็นเขามี เห็นเขาเก่งกว่า ก็เลยทำให้เราอะอยากจะมีอยากจะได้หรืออยากจะเป็นเหมือนเขานั่นเอง เราลองไปดูตัวอย่างประโยค我羡慕你的好运气ประโยคนี้ก็จะหมายถึงฉันอิจฉาในความโชคดีของเขา และส่วนของคำว่า 嫉妒 嫉妒 คำนี้หมายถึงการอิจฉาแต่เป็นการอิจฉาเชิงลบเลยนะ เหมือนกับว่าอิจฉาแล้วมุ่งจะไปทำร้ายเขา ถ้าเราพูดง่ายๆก็คือเป็นการแบบอิจฉาริษยาหรืออิจฉาแบบอาฆาตแค้นน่ะ เรามาลองดูตัวอย่างประโยคนี้เลย 他嫉妒他的朋友获奖ประโยคนี้ก็จะหมายถึงเขาอิจฉาเพื่อนของเขาที่ได้รับรางวัล แสดงว่าเขาอะมีความอิจฉาแบบริษยาอยู่ในนั้นด้วยนะอ๋อแต่ถ้าอิจฉาเพื่อนที่เขาได้รับรางวัลแล้วเราอะอยากได้บ้างอะเราก็ลองเปลี่ยนมาใช้เป็น 羡慕 ก็ได้นะ